ตอนนี้ก็รถ ฮิตาชิกำลังแต่ง slope อยู่นะครับ ตักใส่หกล้อไปด้วยแต่งไปด้วยครับ ของ ชูศักดิ์นะครับ มือหนึ่งของ บ่อของทีมงานครับ ทำ slope เป็นคนเดียวนะครับ ทำงานหลวง กำลังตักใส่รถบุ๋มบิ๋มดินด่วนครับ มิซูหัวปลาดุก แมคโครอยู่ด้านบนนะครับหกล้ออยู่ ด้านล่างนะครับ ตักง่ายนะครับ แบบนี้ไม่ค่อยกินน้ำมันครับ กำลังตักใส่รถบุ๋มบิ๋มดินด่วนครับ งานปากบ่อที่บ้านขามครับอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ ตอนนี้งาน ก็เหลืออยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็เก็บอีกวันหนึ่ง แต่ง slope อะไรเรียบร้อยก็คงจะย้ายไปที่ บ้าน ดอนไม้งามครับบ่อที่สองครับ เป็นงบของเทศบาลตำบลปราสาทนะครับ งบสี่ สี่แสนบาทนะครับตัก บ่อหลวงนะครับ ขุดลึกอยู่เมตรห้าสิบครับเมตรห้าสิบกว่าๆครับ รถดำวิ่งสิบห้าคันครับแมคโครสามตัว รวมกันเป็นสามทีมนะครับ ครับจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับติดตามคลิปต่อไปของพิกุลทองนำซิ่งนะครับขอบคุณครับ